มากินตำบักต้องน้ำกันเลยจ้า ต้นหอมที่ตำจ้า ที่ตำตู้กิน จะเป็นมันฝุ่งมันฝุ่งออกจากขา มันฝุ่งออกขา
มื้อเช้านี้อีหลาไปหยังก่อมื้อเช้านี่
ไปพ่องูจ้า
ไปเก็บหยัง
ไปเก็บเห็ดไปพ่องูน้ำจ้า
เอาบอนสิพ่อเนื้อคู่ตีที่นี่
ต้นหอมติต้นหอมมีต้นหอมตีมีแฟนแล้ว
เต้
จ้า
เราอีหลาว่างใดล่ะอีหลาพ่องูแล้ว
โศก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 
เอา คือว่าเป็นแท้ละโศกโศกพะนะพี่น้อง เอได้หลายบ่เก็บเห็ด
ได้หลายจ้ะ
อืม ได้หลายอยู่แม่นบ่
ได้หลายอยู่จ้ะ
โอ้บัดนี้มาอันอีหลามาปลูกกัน แม่แพร่ว่างใดที่นี่ ตื่น
แม่แพ้ต้นหอมเจองู
โอ
ยามมื้อ้เช้า
ยามมื้อเช้า
เป็นแมวเป่า
โอ้
ยามมื้อคืน
เป็นแมวเป่า
ยามมื้อคืน
เป็นแมวพง
สอง
จะสองสามโมงยีหลาแพ้คอยตื่นเด้อ
ก็เอา ก็เว้ากับแม่อิหยังก็เว้ากับแม่
ปานหยัง
ปานเสียงคนขี่
เอาผู้บ่าว
โอ้
จ้าจ้าจ้า
เอา เบิ่งดูพี่น้องคือเว้าเป็นแท้เนาะ เว้าเป็นตาฮักให้เบิ่ง บัดนี้เล่าเทิงเว้าเทิงสิตำ บัก ต้องสู่เฮากิน
เอาเป็นเป็นตาฮักปานนี้อยู่ ร้องนำ
ร้องเพลงให้ฟังนำแหน่
เป็นตาฮักปานนี้
เป็นตาฮักปานนี่ให้เคอรีมาตรงใดบอมาฮักใส่นอ อีหออีหยัง
เอาคือร้องเป็นเถอะวะ
เอาละเอาไหมไหม
เอาติดตามติดตามพี่น้อง เราว่าเดี๋ยวเราสิตำเป็นบ่นี่
ตำเป็นจ้ะ
อืม ตำเป็นอีก
จ้ะ
เอาคือเก่งแท้
ถ้าผู้ใดถูกใจ
เอาเอาเอาบอกบอกพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้แหน่
ถ้าผู้ใดถึก ถ้า พี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องให้น้องต้นหอมน้ำด้วยจ้ะ
ถ้าถูกใจเฮียงใดบอกพี่บอกน้อง ปิ้งนี่ติ
เดี๋ยว
เอ้ย แจ๋วพี่น้องแจ๋วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องต้นหอมในด้วยจ้า
ช่อง กินอยู่อย่างไทย
กินอยู่อย่างไทยค่ะ
จ้า เดี๋ยวติดตามเบิ้งเราสิตำแซ่บซ้ำใดติดตามเบิ้งเนาะพี่น้องเนาะอะแจ๋ว เอาในใส่น้ำติละ
จ้ะ
อืมโอเคโอเคเดี๋ยวไปตำเนาะพี่น้องเนาะติดตามเบิ้ง ว่าน้องต้นหอมอายุ ห้าขวบสิตำแซ่บซ้ำใดเฮาติดตามจ้า
กินแข่งกัน กินบ่ กินตำบักต้องเด้อจ้าคำใหญ่ๆยั่วๆจ้าปลาแดกตอนใหญ่ๆว้าแซ่บ แล้วจ้าปลาแดก ตอนใหญ่ๆยั่วๆแซ่บแซ่บหลาย แจ๋ว กินกับหลานเด้อจ้า หลานสาวจ้าหลานสาว เอากิน ขออนุญาตใส่มือจ้าเนาะปลาแดกจ้านั่นไงปลาแดกบ้านท่านแซ่บแซ่บอีหลีจ้าอันผู้ใดอยากกินกะลองเฮ็ดกินได้เด้อจ้าแซ่บใส่ตอนปลาแดกแห้งแซ่บอันนี้ก็สิเป็นเม็ด เม็ดยั่วๆจ้าครับขออนุญาตคายเม็ดเนาะจ้าเนาะมันกลืนบ่ได้เด้อจ้าเดี๋ยวสิติดคออย่าไปกลืนเด้ออย่าไปกลืนเด้อเม็ดติดคอบ่พาไปโรงพยาบาลเด้นี่จ้าแซ่บแซ่บปะ
แซ่บ
อืมแซ่บเดี๋ยวเยี่ยมนะพี่น้องเนาะแซ่บนะยั่วทำยังไงปลาแดก
เอาไปอยู่
ตอนยังไงยั่วๆจ้ะแซ่บเพราะว่ากันเนาะบ่ได้สีกมันกับตอนพอดีคำเยี่ยมแจ๋วแจ๋วอืมแซ่บอีหลีพี่น้องฮะเรียกว่าบอกแห้งมันไหมล่ะ <laughs> มาซุ่มซุ่มไม่ได้ยินเด้แซ่บปะ
แซ่บ
กินกินแล้วเดี๋ยวสิพาไปหาผัว
ฝากกดไลค์หน่อยติ
ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยด้วยจ้า ช่องกินอยู่อย่างไทย ฝากติดตามได้ด้วยจ้า ติดตามกันหลายๆให้ติดตามไลค์ให้สิลงคลิปไลค์จ้า เดี๋ยวสิมีคลิปมาเรื่อยๆกันเนาะจังใดก็ฝากติดตามไปด้วยจ้า
บ๊ายบาย
บาย
บ๊ายบาย